ถ้าเขามีสามสัญญาณนี้นะคะ แปลว่าเขาคิดถึงคุณจนเก็บเอาไว้ไม่อยู่ มันต้องบอกว่าคิดถึงอะเออ หรืออาจจะไม่บอก คือมันบอกค่ะ แต่บางคนไม่รู้ว่านี่คือการบอกว่าเขาคิดถึงคุณ บางคนแบบ อุ๊ย ฉันจะรอแต่เขาพูดว่าคิดถึง เขาไม่เคยพูดเลยนะ ดูที่การกระทำค่ะ การกระทำคือชัดเจนที่สุดมากกว่าคำพูด โอเคไหม ข้อแรกเลย สายตาที่เขามองคุณ หรือการปฏิบัติกับคุณเนี่ย ประหนึ่งว่าคุณพิเศษมากๆสำหรับเขา อืม ใครจะมาดูแลคนคนหนึ่งที่แบบพิเศษขนาดนี้ ถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นไม่ได้สำคัญในชีวิตถูกไหม แต่ถ้าคนนั้นเป็นคนสำคัญในชีวิตอะ เขามักจะปฏิบัติแบบพิเศษ เข้าใจคำว่าพิเศษไหมคะ เออ คุณสามารถที่จะรู้สึกและสังเกตได้ โอเคไหม ข้อที่สองคือ บางคนอาจจะเป็นประเภทที่เน้นย้ำว่าคิดถึง คิดถึงนะ คิดถึงนะ ไม่ใช่พูดไปเรื่อย แต่พูดเพราะว่าเขารู้ว่าคำพูดคำว่าคิดถึงอะ มันจะทำให้ใจคนหนึ่งมัน fulfill มากแค่ไหน มันจะทำให้คนหนึ่งรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเป็นการยืนยันอะว่าฉันยังคิดถึงเธออยู่นะ เพราะว่ามนุษย์แตกต่างกัน บางคนไม่ต้องบอกก็ได้ว่าคิดถึง ฉันเป็นคนแบบนี้ บางคนบอกว่าไม่ได้ ถ้าเธอรู้สึกอะไร เธอต้องบอกและพูดมาตรงๆ ถ้าเธอไม่พูดตรงๆ คือฉันจะไม่รู้ว่าเธอสื่อความหมายแบบนี้ เพราะฉันไม่เก็ตในการกระทำที่เธอแสดงออกว่าคิดถึง ฉันไม่รู้ เออ เข้าใจไหมคะ ซึ่งแต่ถ้าคนที่เขารู้เขาก็จะดูจากการกระทำ ดังนั้นใครเรียนกับโค้ชเชมต่อให้จะเรียนฟรีหน้าเพจหรือใดๆก็ตามแต่ คุณจะต้องมองสัญญาณให้ออก โอเคไหมนะคะ ข้อที่สามคือเขาอยากจะเป็นคนที่บริการคุณ บริการในที่นี้นะคะ ถ้าอยู่ใกล้กันหน่อย อาจจะอาสาไปรับไปส่ง ซึ่งบางทีก็ไม่ได้อยู่ทางใกล้กันหรอก แต่อยากใช้เวลาใกล้กันมากขึ้น แล้วถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันล่ะ จะยังไง ก็อย่างเช่นในเรื่องของการแชทการคุยกันนะคะ อันนี้ก็คือการเป็นการบริการ หรือว่าคุณมีปัญหาอะไร กำลังเครียดอะไร สามารถที่จะช่วยจัดการได้ โค้ชเชมยกตัวอย่างค่ะ คือบางคนนะคะ เขาก็แบบเจอกันทางออนไลน์แบบเนี้ย อาจจะเข้าไปส่องประวัติทาง ไอ จี ทาง เอฟ บี อะไรก็ตามแต่ แล้วบังเอิญเห็นคนคนหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ย เศร้าๆนะ ดูเป็นอะไรไหมอ่ะ ก็คือทักข้อความมาหา support ด้านจิตใจ หรือแม้กระทั่งสามารถช่วยเหลือได้ ต่อให้จะเป็นทางออนไลน์นะคะ คนที่เขารู้สึกดีกับคุณ ที่เขาคิดถึงคุณอ่ะ จนเก็บไว้ไม่อยู่ เขาสามารถที่จะช่วยบรรเทาในเรื่องของความรู้สึก อ่า หรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาสามารถช่วยได้ โอเคไหม อันนี้คือสามข้อที่โค้ชเชมบอกคุณค่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ